นิทานเรื่องโลมาหางด้วน เช้าวันหนึ่ง มีแม่โลมาตัวหนึ่ง ได้ออกลูกมาสามตัว แต่มีตัวหนึ่งที่หางด้วน ในขณะที่โลมาหางด้วนเล่นน้ำอยู่นั้น มันบังเอิญเห็นโลมาสีชมพูติดกับดักของคนจับปลาอยู่ โลมาหางด้วนไม่รอช้า รีบเข้าไปช่วยทันที โลมาสีชมพูจึงกล่าวว่า ขอบใจเธอมากนะ โลมาหางด้วนจึงตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไรจ้า นางฟ้าเห็นเช่นนั้นจึงเสกคาถาให้โลมาหางด้วนกลายเป็นโลมาหางเรนโบว์ โลมาตัวนี้เป็นโลมามีจิตใจดี มีน้ำใจ และหางสวยที่สุด ใครๆก็ชอบโลมาตัวนี้กัน